สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายใสบุตรเนาะค่ะเนาะ ยายใสบุตรไปเห็นนก สงสัยแม่เขาคาบมาแล้วตกลงมาเนาะ ยายใสก็เลยซอยชีวิตเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะ ซอยชีวิตเพิ่นไว้ ตัวน้อยๆ บ่ทันมืนตา ปีกก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ ขนบ่มี ขนบ่มีค่ะ มันก็ตกลงมาจาก สงสัยตกลงมาจากไอ้แม่สิคาบบินมาน่ะค่ะ ยายใสเห็น ยายใสนึกว่าแม่นโตอีหยังเนาะ เลยเก็บเอามาไว้เนาะจ้ะ จะบ่รู้ว่าสิซอยแบบใดเนาะค่ะเนาะ รู้ว่าสิซอยแบบใด สงสารลิโตนก็เลยเอามาไว้ ย้านมดจ๋อ ย้านแมวกัดเนาะค่ะเนาะ ซอยได้ส่ำซอยเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าสิซอยได้โดนปานใด เอาซอยชีวิตเอาบุญไว้เนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าสิซอยเบื้องต้นจั่งใด ยายใสก็ได้ ก็เลยเอามาไว้ในบ้านเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นแข็งแรง เพิ่นแข็งแรงก็ค่อยสิปล่อยเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะ คันเพิ่นรอด คันบ่รอดก็แล้วแต่กรรมแต่เวรเนาะค่ะเนาะ ซอยได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นค่ะ ฮ้องเจี๊ยบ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 อยู่นี่ค่ะ เอาน้ำใส่ เอาน้ำให้เพิ่นกินอยู่ จักสิเอาหยังให้กินเนาะ เพิ่นเป็นนกน้อยเนาะค่ะเนาะ นกบ่มีขน นี่ยายใสก็เอาน้ำใส่ปากให้เพิ่นกินพู้นน่ะ ปากเพิ่นน่ะ ปากเพิ่นกว้างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายใสก็เลย จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ จิบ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  ตาก็บ่ทันมืนเนาะค่ะเนาะ แดงๆ อยู่ โอ้ย แม่ก็สิพาลูกคาบมาก็สิหล่นปกลง ยายใสก็เลยว่า อ้าว นึกว่าตอนแรกนึกว่าแมงบ้ง <laughs> นึกว่าแม่นหนอนอีหยัง มาเบิ่ง อ้าว นกตัวนี้ จักนกอีหยังบุค่ะ ปากเหลืองๆ เนาะค่ะเนาะ นกกระจอกหรือนกอันใดบุ ยายใสก็บ่รู้ เบิ่งบ่ทันออกค่ะ ปากเหลืองๆ ค่ะ เสียงฮ้องเนาะค่ะเนาะ เสียงฮ้องของเพิ่น จิ๊บจิ๊บ เวลาอ้าปาก เพิ่นสิอ้าปากหาอาหารเพิ่น เพิ่นก็อ้าปากกว้างๆ เนาะค่ะเนาะ ตาบ่ทันมืน ขนก็บ่มีค่ะ ยังน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย น่าดีโตน แต่เช้าแล้วค่ะ ยายใสเก็บมานี่ เก็บมาแต่ข้างบ้านยายใสนี่แต่เช้าแล้วค่ะ หลายชั่วโมงแล้ว ว่ามัน 10 ชั่วโมงแล้วบ่เนาะค่ะเนาะ แต่เช้าตั้งแต่ 8 โมง 8 9 โมง ตอนนี้ก็เกือบสิ 2 ทุ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ จิบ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  ค่ะ ปากเหลืองๆ ซอยชีวิตเพิ่นไว้ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่จักเฮาสิว่า อ้า นั่นๆๆ อ้าปากแล้ว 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 อ้าปากแล้วค่ะ เอ้ย เอ้ย เอาน้ำใส่ปากเพิ่นสองเทื่อแล้วค่ะ นกก็น้อยอยู่ จักสิเอาหยังให้กินเนาะ นกใหญ่ไคพอสิเอาข้าวเอาหัวอาหารเอาหยังให้กินอยู่ อันนี้ก็ตัวน้อย กินก็ย้านเพิ่นตายเนาะค่ะเนาะ เฮาดูแลเพิ่นบ่เป็น ค่ะ ขอจบคลิปเนาะ เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายใสถ่ายมาให้เบิ่งซื่อๆค่ะ ซื่อๆค่ะ เพราะว่าโดนๆ มีโมเมนต์ลักษณะจั่งซี้ ยายใสถ่ายมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตาม ที่กดไลค์กดซับสไครบ์ให้ยายใส ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะเนาะ ถึงสิน้อยนิดยายใสก็ภูมิใจแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ